สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพลายเมษาแม่พลอยนะคะ อ่ะดึง อืมเอาไม่ออกละ ทอดซ้ำกอกนะคะ
จอมข้อ ทุกคนโอ้โหใบหายหมดเลย ดูฝีมือน้อง ฝีมือนะคะ ไม่เหลือใบเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ดึงจนหมดเลย ฝีมือตัวแสบ ถอนต้นไม้แม่
บอกแล้วเอาน้องไม่อยู่หรอก
ไม่ได้มากินอ้อย นะ ไม้มาตอกอีก
เออเสียวเสียวเสียว ไม่แย่งกินนะ
บอกน้องสูงบอกน้องสูง สูง ไปช่วยพ่ออย่างเดียว อ้ำ
อ่ะ
เฮ้ย
ไป
ตอกไม่ได้มันงอหมดนี่
แต่เงื้อค้อนได้ยังไงก็พังพันอยู่อย่างนั้น
ไป
นี่
เก็บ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 
ดู แม่สา เย่ ปีนได้ไหมน่ะปีนได้ไหมน่ะ ปีนขึ้นทีละชั้นเลยครับแม่สา
ให้เก็บเองให้เก็บเอง มันจะได้กิน เออ
เอ๋ มา
นะ นะคะ
มุดไม่ได้แล้ว
ได้เหมือนเดิม ได้เหมือนเดิม
มันไม่ถึงข้างล่างมันอันนั้นติดนี่ไหม
อืม อืม
แต่ตรงนี้มันพอดีเข้าใจไหม
ดูความพยายามกับต้นไม้ ไม่รู้เป็นอะไรกับต้นไม้ต้นนี้ นะ เด็กอ้วนคิดดู กัดออก กัด กัดออก ดึงเอาดึง ดึงเกะกะ ดึง พ่อเอาอะไรมาปิดนี่
เฮ้ย
เอาออกไม่ได้ จะเอาต้นแม่ ต้นไม้แม่ยังไงดี
บอกกล้วยกินหนู
บนหลังตู้เย็นเหรอ เช้ามาก็ไม่ชนะกับต้นไม้ฮะ กินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อน เอาเอาอ้อยใส่ปาก เออใส่
วิ่ง
ว้ายนั่นโยนให้แม่ไป เอาไหม <laughs> แป้งทำกล้วยน้องตก
เอ๊ะ <coughs> กินกล้วยเร็วมัมมัมก่อนเร็ว มัมเร็วมัมเร็ว
อย่ารองเท้าพี่มันสิเปื้อน
ใส่มือนี่หนูใส่มือนี่ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งหนู
วันนี้ถ้าร้อนนู่นไปปล่อยนู่น
อื ม ไม่กิน งอนแล้ว
อ่ะอ้วน อ้วนเธอเป็นไร
งอนแล้ว
มากินกล้วย จะออก
ลอยไม่ได้หรอกวันนี้ ใครอยู่บ้านใครจะไปดูเขาปลูกหญ้า ใครจะไปประชุม
น้องไม่กินอ่ะ น้องมันไม่กินหรอกค่ะ
อืม
ไม่กินให้แม่ไปลูก ประชุมศูนย์
หืม เลยนะคะ
เมษา เมษาครับ มานี่แล้ว พี่ปอจะไปโรงเรียนแล้วนะ
ไม่สน
พี่จะไปโรงเรียนแล้วนะ
มานี่นะไม่ช้า ไม่ช้า
พี่พลอย
โทรศัพท์กินไม่ได้
ไปแล้ววะ
พี่พลอย
โบเบล เบโบ
เมษาครับ เมษา เมษา มานี่ มานี่เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เอาดึง ดึง ดึง ดึง
อืมอ้วนแล้วเนี่ย ปลดเชือกแล้ว
แกะ
อุ้ย
อ้วนเดี๋ยวขาติด
<laughs> อ้วนมานี่เร็ว เป็นไรกับอันนี้นะ ไม่ออก วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน อุ้ย
นี่พาไปประชุม
ป้าไปประชุมวันนี้ มีใครอยู่ ดูดู แล้วถ้าหัวที่ออกมาหนูจะทำยังไง ฮะ เจ็บอีก อ่ะ เอา เอา ออกข้างหนึ่งก็ยังดี อึ๊บ แม่นี่ไม่ได้เรื่องเลยขัดใจวัยรุ่นเขาบอก ไม่รู้จักวัยรุ่นจะเที่ยว เอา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  วัยรุ่นจะเที่ยวไม่ได้หรอกวัยรุ่นไม่กลัวใครเลย หืม ดูดูนะ ดูนะ เอาออกข้างหนึ่งก็ยังดี เอา อึ๊บ เอาได้ข้างหนึ่งก็โอเค อ่ะดูดู จะไปโรงเรียนด้วย เปิดประตู พี่ปอเปิดให้หน่อย
เอารถกระบะใส่ท้ายกระบะไปนะแม่จ๋า
ฮะ
ท้ายกระบะไปอ่ะ
โดดอีกอะสิ พี่ปอเปิดให้หน่อย จะไปด้วย เอาเอาเอามุดมุดมุดเอาพี่ปอเมษาไปด้วยนี่อ่ะเอาเอาเอาหัวสักเอาเอาดูดูดูเอาดูดูเวลาไม่ได้ตั้งใจเอาดูดูดูเวลาไม่ได้ดังใจ
เฮ้ย
นั่น เกือบโดนหัวเป็นไงล่ะเอาเอาเยี่ยวบ้าง เอาแม่เยี่ยวก็เยี่ยวตามแม่เอาจะเยี่ยวหรือจะขี้โอ้เยี่ยวอ๋อต้องรอให้แม่เยี่ยวก่อนมันปวดเยี่ยวบ่ลูกท่าเยี่ยวนี้
แปลกประหลาด
ไม่มีใครเหมือนเอาเอาต่อแถวเลยนะเรียบร้อยต่อแถวเยี่ยวอ่ะทำไมขี้ด้วยฮะโอ้โหสุดยอดความชนปะ
ค่ะ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปส่งเด็กๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย